สกร ระดับอำเภอเมือง นครสวรรค์ วิสัยทัศน์ สกร ระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ มุ่งมั่นพัฒนาคนไปสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้โอกาสสร้างอาชีพมีคุณภาพ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น สังคมแห่งการเรียนรู้ การประชุม คณะทำงานโครงการ สัมมนาวิชาการ ผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา สกร ระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ สกร ระดับอำเภอชุมแสง สกร ระดับอำเภอไผ่สาลี สกร ระดับอำเภอหนองบัว ครั้งที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ โครงการสัมมนาวิชาการผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกร ระดับอำเภอเมือง นครสวรรค์ สกร ระดับอำเภอเมือง ชุมแสง สกร ระดับอำเภอไผ่สาลี สกร ระดับอำเภอหนองบัว งานประเมินเทียบระดับการศึกษา สัมมนาผู้ผ่านการประเมินระดับการศึกษา คณะทำงาน นางกาญจนากาศเกษม นางสาวสมาพรสนธิรักษ์ นาย Jiraphat sukudom นางสาวถนอมศรีหล่อเริ่ม นายอานนท์คราวจันทึก แบบลงทะเบียน เข้าร่วมโครงการวิชา การอบรมหลักสูตร การประเมินเทียบระดับการศึกษา ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชอนตะวันสกร ระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ สกร ระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ จำนวน สามสิบสาม คน สกร ระดับอำเภอชุมแสง จำนวน เจ็ด คน สกร ระดับอำเภอไผ่สาลี จำนวน สาม คน สกร ระดับอำเภอหนองบัว จำนวน สอง คน รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบห้า คน คำสั่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ เรื่องแต่งตั้งคำสั่งคณะทำงาน โครงการสัมมนาวิชาการผู้ผ่าน การประเมินศึกษาเทียบระดับการศึกษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชอนตะวันสกร ระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ตามที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ ได้กำหนดการจัดกิจกรรมโครงการสัมมนาวิชาการผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชอนตะวันสกร ระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อาศัยอำนาจตามคำสั่งกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ แปดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องยกเลิกคำสั่งมอบอำนาจให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ และผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เขตปฏิบัติราชการแทน จึงแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินการจัดโครงการสัมมนาวิชาการผู้ผ่านการประเมินระดับการศึกษาครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น และมอบหมายงานในหน้าที่ความรับผิดชอบให้ บุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติหน้าที่ราชการ คณะกรรมการผู้อำนวยการ หนึ่ง นายชัยยศก้อนจันเทศ ผู้อำนวยการสกรอำเภอ ตำแหน่งประธาน สอง นายประชา เอื้องสัจรักษาการ ผู้อำนวยการสกรอำเภอหนองบัว ตำแหน่งรองประธาน สาม นางสาวชรินทิพย์โชติสื่อรักษาการ ผู้อำนวยการสกรอำเภอชุมแสง ตำแหน่งกรรมการ สี่ นางสาวบานเย็นจูบ้านไร่ รักษาการ ผู้อำนวยการสกรอำเภอไผ่สาลี ตำแหน่งกรรมการ ห้า นางสาวกนิกา ทวีที่ครูผู้ช่วย ตำแหน่งกรรมการ หก นางกาญจนากาดเกษมครู ตำแหน่งกรรมการและเลขานุการ เจ็ด นางสาวสมาพรสนธิรักษ์ ครูศูนย์การเรียนรู้ ตำแหน่งกรรมการและผู้ช่วยเลขา แปด นาย Jiraphat sukudom ครูศูนย์การเรียนรู้ กรรมการและผู้ช่วยเลขาตารางโครงการสัมมนาวิชาการผู้ผ่านการประเมินระดับการศึกษา ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกร ระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชอนตะวันสกร ระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์